สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางนี้พี่น้องคะแนวทางนี้เลขเด่นบนนะคะ เด่นบนเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นอ่าหนึ่งสองสามเนาะค่ะหนึ่งสองสามมาโตว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะอ้าวผู้ใดมักแนวทางก็จวดจาดฟาดบึมได้เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอนนำค้างเนาะค่ะสามตัวสามหกแปด สามเจ็ดแปด และก็สามหกศูนย์เนาะค่ะสองตัวเพิ่นมีหกศูนย์ หกศูนย์ หกสาม หกแปด ศูนย์สาม แปดศูนย์ แปดสาม แปดเจ็ด และศูนย์สาม แนวทางยายไพ่เพิ่นบอกว่ารอแนวทางยายไพ่เดี๋ยวมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงเดี๋ยวยายไพ่ลงให้นะคะพี่น้องยังบ่ทันคำนวณเนาะแต่ว่าเลขดับดับสี่ล่างคือเก่าเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ดับสี่ล่างเหมือนเดิมเนาะค่ะเดี๋ยวมาแรงคำนวณแล้วลงให้คลิปตอนเย็นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเพิ่นบอกว่ารอแนวทางยายไพ่ว่าสั่นขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มักแนวทางยายไพ่เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างเนาะพี่น้องเด่นบนล่างว่าสั่นสำหรับสูตรนี้เด่นหนึ่งกับแปดนะคะงวดที่แล้วเก้ากับหกมาหกออกสี่หกเนาะค่ะงวดนี้หนึ่งกับแปดมาตัวใดตัวหนึ่งมาได้บนล่างนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างแอดนำข้างเนาะเด่นหนึ่งว่าสั้น เอ่อหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งสองและหนึ่งหกถ้าเบิ้ลกันหนึ่งหนึ่งว่าสั้นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนสายแข็งแอดมารีเนาะค่ะเพิ่นบอกว่ากอดไว้เนียนๆสองห้าเจ็ดพะนะแต่ว่าเพิ่นมีอยู่หาโตเนาะพี่น้องเนาะสองห้าแปดหนึ่งเจ็ดนะคะแต่ว่าเพิ่นเด่นสามโตยื้อคือสองห้าเจ็ดเด่นบนสายแข็งแอดมารีเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดกระมนเนาะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าเด่นหกกับเจ็ดงวดที่แล้วมาหกเนาะค่ะงวดนี้เจ็ดกับแปด มาหลักหน่วยตลอดเลยว่าสั่นพี่น้องเจ็ดกับแปดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนโตเดียวงวดที่แล้วสี่หกให้จริงเนาะพี่น้องงวดนี้สองหนึ่งพะนะพี่น้องคะลองดูนะคะพี่น้องคะสองหนึ่งอาจจะมาอ่ามาคู่โตเรือซัวมาเพื่อจะมาแบบนี้เนาะพี่น้องลองเบิ่งอันนี้อันนี้เขาจริงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เขาจริงยายไพ่การันตีได้เลยนะคะพี่น้องคะอันนี้เขาจริงๆงวดที่เขาจริงๆมาสองงวดแล้วยายไพ่สังเกตกะหาอ่าหกหาที่มาหาหกแล้วก็สี่หกงวดที่แล้วยายไพ่เพิ่งจะลงให้จำได้เนาะค่ะงวดนี้สองหนึ่งระเบิงว่าจะมาบ่เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นสูตรอ่าของสิบหน่วยล่างสูตรใหม่นะคะสำหรับแนวทางของแอดชายแดนนะคะแอดชายแดนบอกว่าเด่นงวดที่แล้วอ่าหนึ่งห้าสี่เจ็ดมาหานะคะสิบหน่วยล่างศูนย์สี่สามหกเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดชายแดนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิงค่ะสิบหน่วยล่างอีกสูตรสองว่าสันพี่น้องค่ะดับสองทุกหลักนะคะแอดชายแดนแล้วว่าศูนย์สี่สามหกนะคะเด่นสิบหน่วยล่างอีกสูตรหนึ่งนะคะต่อไปเลยจ้ะเลขบนามาสิบล่างไอ้สิบบนนะคะแอดชนะพลงวดที่แล้วหาก็หกเนาะค่ะ มาหกเอ่อสิบบนมาสี่เนาะค่ะสี่มาหลักสิบบนเอาอยู่เนาะค่ะงวดนี้เก่ากับสี่บ่มาหลักสิบดับเฉพาะหลักสิบเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางยายแล่นะคะยายแล่ว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นมีสามหก สามแปด สี่หก สี่แปด เก้าสาม หกแปด หกเก้า หกสอง ห้าสามและสี่อ่าห้าหกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแอดลูกสายน้ำเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วมาหาแปดลางว่าสั่นพี่น้องค่ะมาตามต่อจากงวดนี้เด่นบนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นมีศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดนะคะสามตัวแปดหนึ่งห้า แปดสองห้า เก้าหนึ่งห้า เก้าสองห้าเนาะค่ะสำหรับแนวทางแอดลูกสายน้ำเนาะพี่น้องต่อไปเลยค่ะอันนี้เพิ่นบอกว่าเอาสามอาจารย์มาจับมัดโฮมกันนะคะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เทพบรรลือจัดให้ว่าสั่นโชคไหลมานะหกเจ็ดแปดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นงวดที่แล้วเด่นหกงวดนี้หกเจ็ดแปดเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนคู่โต๊ดบนงวดที่แล้วเขาหาแปดอ่าหาแปดเนาะงวดนี้สองหกกับสี่เก้าว่าสั่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดกมลแก้มใสนะคะพี่น้องคะเด่นบนสามตัวสองตัวเทิงสี่เจ็ด สี่แปด สี่สี่และเจ็ดแปดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบบนแอดชวโรดเนาะเอ่อ สิบบนแอดชวโรดบอกว่าเก้าหนึ่งสามศูนย์สองสี่เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่า ลาภผลพูนทวีนะคะพี่น้องคะโดยศิษย์หลวงพ่อเนืองนะคะพี่น้องคะพิจารณาได้นะคะเนาะ ต่อไปเลยไอ้เพิ่นบอกว่าหนึ่งสามเก้าเนาะค่ะชุดชุดเต็มสองตัวแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะสำหรับแนวทางของเพิ่นนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางฟ้าบันดาลทรัพย์เนาะพี่น้องเนาะเด่นแปดก็หานะคะหนึ่งทับสิบทับหกแปดเนาะแปดหนึ่ง แปดสี่ ศูนย์แปด สามแปดถ้าหามากก็จะเป็นห้าสอง ห้าเจ็ด หกห้าและเก้าห้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ แอดสิบเก้าเนาะแอดสิบเก้าบอกว่าเลขเด่นสิบหน่วยบนงวดที่แล้วมาทั้งสิบทั้งหน่วยเลยนะคะงวดนี้ศูนย์ส องสามสามเจ็ดเนาะค่ะ จะมีเลขยายไพ่เฮ็ดไว้อยู่ดอกตัวนี้อยู่ในนี่ตัวหนึ่งนะคะ เด่นบนล่างของยายไพ่เนาะอยู่ในนี่มีหนึ่งตัวนะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ เลขดับวาสั้นหนึ่งตุลาเนาะพี่น้องเนาะดับบนแปดศูนย์แปด แปดศูนย์หอดแปดเก้าดับล่างกับแปดศูนย์หอดแปดเก้าคือกันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ไปต่อเลยว่าสั้นพี่น้องคะงวดที่แล้วเด่นหานะคะเด่นบนล่างเนาะงวดนี้เด่นสองสองมาบนล่างว่าสั้นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าเพิ่นบ่มีซื้อนะคะพี่น้องคะวิ่งเจ็ดว่าสั้นพี่น้องจับชุดวิ่นล่างตรงเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดและเจ็ดเก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดกอยใจเนาะค่ะเด่นนะคะพี่น้องคะเด่นรัฐบาลไทยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเด่นหากับแปดจะจับสองตัวมัดเนาะงวดนี้สองแปดหนึ่งแปดลองเบิ่งค่ะพี่น้องเนาะอ่านสองหนึ่งสองแปดหนึ่งแปดและแปดแปดเนาะค่ะแนวทางของแอดกอยใจเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องคะงวดงวดที่แล้วหกสี่หกว่าสันอันนี้ยายไพ่ลงงวดนี้เป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเพิ่งจะเห็นเห็นเขาเจ้าโพดหลายดังหลายก็เลยเอามาให้เบิ่งนะคะงวดนี้หกห้าแปดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเกเรไล่เนาะจวดอีหยังก็ได้งวดที่แล้วจวดอีหยังก็ได้ขอให้มีซีว่าซั่นมาสี่หกเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าจวดหยังก็ได้หนึ่งตุลาขอให้มีเก่าค่ะนะงวดที่แล้วเก่ามาแห้งอาจจะมางวดนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเก่าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะไปต่อเลยว่าซั่นงวดที่แล้วมาสี่หกเนาะค่ะงวดนี้หกศูนย์ สี่ศูนย์ หกสี่เลขที่จะเป็นไปได้หกศูนย์เนาะพี่น้องหกศูนย์ดังคักงวดที่แล้วเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขมายากเลขมาลางยากของแอสตางเนาะคนคนที่แล้วสามมาลางสามบ่มาลางว่าสั่นมาหาแปดเนาะค่ะงวดนี้หกบ่มาลางเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเซียนมาตามนัดเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าขนมไทยงวดนี้เด่นนะคะเด่นอ่าสองสองมาได้บนลางเซียนมาตามนัดเนาะต่อไปเลยจ้าอ่ะมาเบิ่งค่ะเอาเอาลงให้เบิ่งเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะอาถ่ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า